ผ่านร้อนผ่านหนาว90 กว่าปี ท่านอุทิศชีวิต เพื่อชาติศาสนา
เราจะได้ยินอีกคำหนึ่งคำว่าภาวิโตพหุลีกโตทำให้มากเจริญให้มาก เราจะทำได้เมื่อเราได้พบความสงบ เราถึงจะไปต่อยอดสิ่งเหล่านี้ได้ ดังนั้นณตอนนี้ไอ้ที่เรามายังไม่ได้สักอันอย่างเงี้ย มีเพียงหนทางเดียวคือก้มหน้าก้มตาเดินจงกรมไปท่านทั้งหลาย ก้มหน้าก้มตาทำสมาธิไป ก้มหน้าก้มตานึกพุทโธไป เมื่อมันได้ผลแล้ว ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำมันจะเกิดขึ้นเอง และอยากจะฝากทุกคนทุกท่าน ให้เอาสมาธิไปปรับใช้ ในเวลาวิกฤตให้ได้ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลท่านจะย้ำกับลูกศิษย์เสมอว่า เวลาท่านพูดกับโยมก็จะพูดอย่างหนึ่งนะ เวลาพูดกับพระท่านก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง ท่านบอกว่าปัญหาของนักปฏิบัติสมาธิส่วนมาก นักปฏิบัติสมาธิส่วนมาก คือเวลาวิกฤตเกิดขึ้น ในชีวิตเนี่ยไม่สามารถเอาสมาธิไปปรับใช้ได้ บางคนนั่งสมาธิมา5 ปี 10 ปีหรือมากกว่านั้น เวลาโกรธก็ปล่อยให้ตัวเองโกรธอยู่อย่างนั้น โมโหร้ายก็ร้ายอยู่อย่างนั้น เครียดก็เครียดอยู่อย่างนั้น พระอาจารย์หลวงพ่อเลยว่าให้พยายามเอาสมาธิไปปรับใช้ให้ได้ เวลาวิกฤตเรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องใกล้ตายหรอกท่านทั้งหลาย หรือโรคภัยไข้เจ็บมารุมเร้าหรอก เอาวิกฤตในชีวิตของเราที่เรา รู้สึกว่าเรา โกรธ เราโมโห เรา อารมณ์รุนแรง ความร้ายกาจ ความเอาแต่ใจเนี่ยมันมาแล้ว ท่านพระอาจารย์บอกว่าให้พยายามเอาสมาธิมาปรับใช้ให้ได้ เหตุที่เอามาปรับใช้ไม่ได้เพราะวางใจไม่เป็น นี่คำนี้ วางใจไม่เป็นคำเดียวเลย แม่กับลูกทะเลาะกัน แม่กับลูกทะเลาะกัน เพราะความห่วงเนี่ย ก็จะเถียงกันอยู่อย่างนั้นท่านทั้งหลาย ตาดำตาแดงหน้าดำหน้าแดง เพราะ แม่ก็เอาใจไปวางไว้ที่ลูก ลูกก็เอาใจมาวางไว้ที่แม่ ก็เถียงกันอยู่อย่างนั้น สามีภรรยาก็เช่นเดียวกัน ทะเลาะกันอยู่อย่างนั้น เพราะต่างคนต่างเอาใจไปวางไว้ซึ่งกันและกัน โยมเครียดกับงาน เพราะเอาใจไปวางไว้ที่งาน คำถามคือ ไม่เอามาวางไว้ที่ตัวเอง เรารู้แล้วเนี่ยมันเครียดเพราะเรื่องอะไร ห่วงอะไรยึดอะไร อยู่กับใครอย่างเงี้ย ถ้าโยมสามารถยกจิตของเรามาวางไว้ที่ตัวเราเองได้หลวงพ่อสอนไปหมดแล้วหน้าผากหัวใจสะดือ เอามาวางสิ ไอ้ความรุนแรงเหล่านั้นมันจะลดระดับลงทันที ไอ้ที่โกรธอยู่อย่างนั้นโมโหอย่างนั้นเนี่ย มันจะลดระดับลงเลย แต่ถ้าเรายังวางณที่ตรงนั้นยังไม่ได้ ให้เอามาวางไว้ที่พุทโธให้ได้ ดังนั้นการบริกรรมพุทโธเนี่ยสำคัญมาก อย่าคิดว่าพุทโธเนี่ยเป็นเรื่อง พื้นฐาน อย่าคิดว่าพุทโธเป็นเรื่องตื้นๆ อย่าคิดว่าพุทโธเนี่ยเป็นเรื่องไม่สำคัญนะทั้งหลาย ดังนั้นพระอาจารย์ว่าจึงให้พยายามให้เรานึกพุทโธให้มันมาก พุทโธ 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 เพื่อให้มันมีอิทธิพลในจิตใจ ส่วนมากเราไปเรื่องที่มันรุนแรงในใจเราคือกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก กามวิตกคือรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย อยากกินอะไรใจเราวางเรียบร้อยแล้วนึกถึงแล้ว พยาบาทวิตกเกลียดใครเนี่ยนึกปุ๊บถึงปั๊บเลยเห็นไหมมีอิทธิพล อยากทำร้ายใครอยากอะไรเนี่ยนึกปุ๊บถึงปั๊บเลย วิหิงสาวิตกความรุนแรง เกลียดใครโกรธใครนึกปุ๊บถึงปั๊บ คนนี้เคยทำร้ายเรานึกปุ๊บถึงปั๊บ มันมีอิทธิพล ดังนั้นเนี่ยพระอาจารย์หลวงพ่อเลยบอกให้เราพยายามบริกรรมพุทโธพุทโธ เมื่อกี้มันเป็นกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก ท่านพยายามให้เรานึกพุทโธให้มันเป็นวิตกนะจ๊ะ ให้มันมีอิทธิพล นึกปุ๊บให้มันถึงปั๊บเลยพุทโธเนี่ย นึกได้ปุ๊บใจเราวางไว้ที่พุทโธ ไอ้ที่กำลังทะเลาะกับลูกกับหลาน สามีภรรยาทะเลาะกัน เครียดกับงาน มันจะลดระดับลง จนเมื่อสมาธิของเรามันได้ระดับ เราจะถึงจะสามารถเอามาวางไว้ที่หน้าผากหัวใจสะดือได้ แต่ณตอนนี้หลับตามันก็ยังมืดตึ๊บ หลับตาลงก็มืดตึ๊บ ไม่รู้ตรงไหนหน้าผาก ไม่รู้ตรงไหนหัวใจ ไม่รู้ตรงไหนสะดือ เพราะเราไม่ให้ความสำคัญ งั้นเวลาเดินจงกรมเนี่ย คือจะเป็นอิริยาบถที่จะเชื่อมต่อจิตปกติกับจิตสมาธินี่ได้ดีที่สุด ขณะที่เราเดินจงกรมคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเห็นหมด แล้วเวลาเราโกรธ เราหลับตาหรือลืมตา ก็ลืมตาทั้งนั้น เวลาเกลียดใครสักคนหลับตาหรือลืมตา แต่ว่าไอ้ตัวเกลียดนี่ ลืมก็เกลียดหลับก็เกลียด ดังนั้นอิริยาบถนี้มันจะเชื่อมต่อจิตปกติกับจิตเป็นสมาธิมันจะเอามาใช้การใช้งานได้ดี เดินจงกรมเนี่ยพุทโธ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 ไปเลย แต่ส่วนมากชอบแต่ของหวาน ไม่ชอบของขม เวลาเดินจงกรมก็ไม่อยากเดินชอบนั่ง เวลานั่งสมาธิก็ขี้เกียจบริกรรม กำหนดปุ๊บให้หลับเลย ใครก็ทำได้อย่างนี้ ข้าพเจ้า <laughs> บางคนยังไม่ระลึกถึงเลยหลับแล้ว เร็วมากท่านทั้งหลาย อันนี้อยากจะฝากทุกคนให้พยายาม ถ้าสงบแล้วสติสัมปชัญญะมันรู้เนี่ย มันจะได้พลังจิตเยอะ แต่ถ้าสงบ นั่งคือนั่งหลับอะ ที่มันหลับเพราะมันเป็นสมาธินะ ถ้ามันไม่เป็นสมาธิมันไม่หลับหรอก แต่สติตามสมาธิไม่ทัน มันเลยไม่รู้ว่าอะไร รู้อีกที เป้ง อันนั้นเอง บางคน พุทโธ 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 เมื่อไหร่มันจะตีเนี่ย ละครั้ง บางวันทำไมมันเร็วจังเลย เอ๊ะ เจ้าหน้าที่มันลืมตั้งเวลาหรือเปล่าเนี่ย ฉันออกสมาธิมาแล้วนะ อย่างนี้ ดังนั้นอย่าขี้เกียจบริกรรม อย่างที่พระอาจารย์พูดตั้งแต่เบื้องต้นว่า อันนี้มันเป็นอาการกิริยาท่าทางที่เป็นกิริยาบถหลัก แต่ชีวิตของเรามันอยู่กับหลักอย่างนี้ไม่ได้ แต่ชีวิตของเรามันอยู่ทุกอิริยาบถ เข้าห้องน้ำ อาบน้ำ ทำกับข้าว ล้างห้องน้ำ ทำการทำงาน นึกได้เมื่อไหร่ให้นึกพุทโธท่านทั้งหลาย นึกเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปนึกตลอดชั่วโมงหรอก ทุกวินาทีหรอก ที่เราระลึกได้ให้เรานึก แล้วพุทโธก็จะมีอิทธิพลในจิตใจ ดังนั้นเวลาถ้าโยมนึกบ่อยๆ จากความเกลียดชังมากๆ โยมจะยกใจมาวางที่พุทโธได้ ไอ้ความรุนแรงภายในใจของเราเนี่ย ความกระทบกระเทือนเนี่ย กระทั่งเนี่ย มันจะลดระดับลงเยอะเลย อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ คิดเอง โกรธเอง นักเลงพออย่างเงี้ย มันไม่ได้ เรื่องเล็กๆเข้ามากระทบใจ ปล่อยให้เป็นแต่เรื่องใหญ่อย่างนี้ ทุกเรื่องที่เข้ามามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเรื่องใหญ่ๆเข้ามากระทบใจเราแล้วมันกลายเป็นเรื่องเล็กๆได้ ทุกเรื่องจะกลายเป็นเรื่องเล็กที่เราสามารถรับมือได้ การที่จะทำอย่างนี้ได้คือต้องอาศัยพลังจิต ทำให้จิตมีพลัง จิตจะมีพลังได้จากสมาธิ สมาธิเกิดจาก ความเป็นหนึ่งของจิต ความเป็นหนึ่งของจิตเกิดจาก คำบริกรรม คำบริกรรมเกิดจากการนึก พุทฮัลโหล นึกพุทโธให้เยอะนะทั้งหลาย นึกพุทโธให้ตาพื้นตาปือเลยแล้วเราจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำได้
โธพุทโธพุทโธ
ประจำวันได้นะ ก็ฝากทุกคนทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ขออีกเรื่อง สิ้นปีใครยังไม่รู้ชะตาชีวิตของตัวเอง ไม่รู้จะไปที่ไหน ขอเรียนเชิญไปร่วมปฏิบัติธรรมณสถานปฏิบัติธรรมแก้ววิริยมงคล ในวันที่ 29 30 31 วันที่ 1 4 คืน 4 วัน 3 คืน 4 วัน อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี สาขา 302 เรียนเชิญได้ไปแต่ตัว อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านเจริญพร
สาธุ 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 อนุโม ทามิ
ค่ะก็ กราบขอบพระคุณในความเมตตาสูงยิ่งของพระอาจารย์เนื่องด้วยพระอาจารย์ต้องเดินทางใช้เวลานะคะแล้วก็อยู่ไกลพระอาจารย์มีศาสนกิจตลอดไม่ว่างเลยแต่ท่านก็เมตตากับสาขาเราก็วันนี้ท่านได้เมตตาบรรยายแล้วนะคะรับฟังเทศน์พระอาจารย์หลวงพ่อแล้วช่วงปฏิบัติเราก็จะ นำปฏิบัตินะคะแต่ว่าจะ กราบนิมนต์พระอาจารย์ได้เดินทางกลับนะคะก็กราบขอโอกาสนะคะขอให้เราได้สวดลาพระอาจารย์ พร้อมกันเนาะ
หันทามิ มายังพันเต อาปุชฌามะ พหุกิจจะมายัง พหุกรณียา ท่านทั้งจารย์ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอลากลับแล้ว เพราะมีกิจธุระหลายอย่างจะพึงกระทำ
ยัสดานิตุมเหกาลังมัญญาทา
อามาพันเต
ค่ะกราบพระอาจารย์พร้อมกันค่ะกราบ
จิตตานุภาพหล่อล้อมใจ เพียรหวังให้ทุกคน มีเมตตาต่อกัน
เราคุณแผ่เมตตาหลังการเดินจงกรมขอให้กล่าวตาม สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ขอเธอทูลไว้ บูชาชั่วชีวัน ทุกโศกโรคภัย อย่าได้พัวพัน ให้หลวงพ่อนั้น สุขสันต์ตลอดไป